สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ การซักผ้าเรานะครับ เพื่อนๆก็จะเคยสังเกตหรือเปล่านะครับว่า เวลาเพื่อนๆซักผ้าเสร็จแล้วก็ เอาผ้าเปียกนะครับ ลงมาที่ช่อง อบผ้าเรานะครับ เวลาเรากดสตาร์ทนะครับเขาก็จะดังกึกกึกกักกักนะครับ เพราะว่า สาเหตุนะครับ เป็นเพราะว่า บริเวณข้างในนะครับ เราใส่ผ้า น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าไม่ balance กันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเขาหมุนไปสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะเงียบไปเองนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราใส่ผ้า น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ เขาจะมีแรงเหวี่ยง ไม่เท่ากันนะครับ ก็ทำให้เสียงดังนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยให้ เป็น นานๆหรือบ่อยครั้งนะครับ ก็จะไม่เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า แกน เพลาเรานะครับ ก็จะเสียหายได้นะครับ เพราะว่าเขาสั่นแบบนี้นะครับ เพราะเขาตีทั้งข้างนะครับ หรือทำให้ ถัง อบผ้าเราแตกได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ผมจะทดลองใส่ผ้า ไม่น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ ครับ ผมจะลองใส่ลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆคอยฟังนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะ สตาร์ทเดินนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยฟังนะครับ ผมจะสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ ก็จะดังเสียงลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเราใส่ผ้าน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ แล้วต่อไปผมจะแก้ไขนะครับทำให้ผ้า มีน้ำหนักเท่ากันให้ balance กันในถังนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมแก้ไขนะครับทำให้ น้ำหนัก เท่ากันในถังหรือ balance กันในถังนะครับ เดี๋ยว ผมจะ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็เดินนิ่มนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ก็สาเหตุที่ดังนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ น้ำหนัก ผ้าเราในถัง ไม่ balance กันนะครับทำให้ ถังเราเหวี่ยงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็ถ้า ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าให้เป็นบ่อยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ เพลาเราเสียหายได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ